ไฟสปอตไลท์กำลังวัตต์ 100 วัตต์ ชุดคู่เลยนะครับ พร้อมกับสวิตช์มีทั้งแสงสีขาวแล้วก็สีเหลือง รองรับแรงดันไฟนะครับ 12 โวลต์ถึง 65 โวลต์ อุณหภูมิของสีนะครับ สีขาวอยู่ที่ 6,000K สีเหลืองอยู่ที่ 3,000K อายุการใช้งานนะครับ 50,000 ชั่วโมง เป็นลำแสงต่ำนะครับ สงสัยไหมครับ เหมาะกับใช้กับอะไรกันบ้างนะครับ นอกจากมอเตอร์ไซค์ รถกู้ภัย ขุดดิน รถบรรทุกขนาดใหญ่ เรือ รถเครื่องจักรเกษตร ลากดิน เรือสำราญ ชุดคู่นะครับไงกันบ้างสปอตไลท์นะครับ เอาไว้ติดตั้งรถ มีชุดประแจน็อตนะครับ ครบเซตแบบนี้นะครับ ต้องจัดแล้วนะครับตะกร้าเหลืองนะครับ มีฝาครอบข้างบนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาดูกัน เขาจะเป็นแสงทรงยังไงกันบ้างนะครับ แสงสีเหลืองนะครับ นี่สีเหลืองเป็นทรงดวงตานะครับ ก็จะมีแสงสีขาวมาด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แสงขนาดนี้อยากจะให้ผมรีวิวอะไรบอกได้นะครับ คอมเมนต์กันได้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ